สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับกิจกรรมสมบนความเพียรพระกริ่งไพรีพินาศราศร่วมกิจกรรมพรดุงเดชบีหนึนะครับครั้งนี้เป็นครั้งที่14ตรงกับวันที่14เดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราชสองพครับ วันนี้วันที่14เดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช2568เป็นวันที่14ที่ข้าพเจ้าสิเมดุงเดชบุญสวัสดิ์ขอถวายเสียงสวดสัทยายพระสูตรพระปริณและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารย์บูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงทั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอรรเพยียรชนะดน้บทสวดต่อเนื่องด้วยถือหนึ่งบทกราบพระตนตรยัยรังสมมาสมุโทโธพระขวาพุธทธังพระขวนันตังอภิวาเทมิ สวาสดคัตโตพระคัพตาธมโมธมังนามาสามิสุปฏิปโนพระคัพโตสาวกสังโฆสังคังนามาณีสองบทบูชาพระไยรีพีนาตอรังสมาสมุตโตสุจิรังปเรนิพุตโตคุณในหิธรรมโนธานิปรมีหิจัติสติญาวชีวังอหังพุทธังธมังสังคังสรณังคัตโตปูเชมิรัตนัตยังธมังจารามิโสตินา สามมสวดจุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาล็สุตรากัจันตุเทวตาสัตตมังมุนีราชสัสุนันตุสักโมกขังสเคกะเมจรูเปกิริศกาลตะเตจันตลิกิวิมานเอทิเประเตจักาเมตรู้นะขานีเขียววตุมะฮีเกเตผุ้มาจจยันตุเทวาชาลทะลวิสเมยะขขันตุพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนีวราชนังสาธโวเมสุนันตุธรรมสวรรค์ครยังพัทันตาธรรมสวรรค์ครยังพัทันตาธรรมสวรรค์ครยังพัทันตา สี่บทสวดปุพะภาคะนมการนโมตัสสะภะคะวะโตุระตะตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตุระตะตสัมมาสัมพุตสสะนโมทัสสะภะคะวะตระตตสัมมาสัมบุตสสะห้าบทสวดไตรสรณคขมันปาทาพุทธังสรณังขจามิธรรมังสรณังขจามิสังขังสรณังขจามิตุติยมปิพุทธังสรณังขจามิตุติยมปิธรรมังสรณังขจามิตุติยมปิสังขังสรณังขจามิตติยมปิพุทธังสรณังขจามิตติยมปิธรรมังสรณัะนังขจามิ ของบุสรสาวสัจจกิร like ิยาคาถานัตติเมสระนังอันยังพุทโธเมสระนังวรังอิเตนะสัจวัชเชนะสสติเมโหตุสัพพะทานัตติเมสระังอันยังธรรมโมเมสระนังวรังอิเตนะสัจวัชเชนะสสติเมโหตุสัพพะทานัตติเมสระังอันยังสังโฆเมสระนังวรังอิเตนะสัจวัชเชนะสสติเมโหตุสัพพะทาเจดมศุติรักตนะ มะนามคขาถาพุทธังนเมรัตนปูตสรรจิตตังทำมังนเมรัตนปูตะวิสุทธิสาราังสังคังนเมรัตนปูตสุสุสีลทิฏฐิ เอตังนาเมติระตังระตนัตยะวะหังสัมมาสโมสริตาวัตถุวิเศษสภูตังอัญโยยายะยุตตะคุณะโยควัตปะวัตตังอสุมิตายมอิปิเตเทวายถาติทันเทเอกังวินาตทิตะเรสมะสัมภเวณโลเกกทาจิจเจเรนจะปาตุภูตังคัมภิรยานวิสยังอติพุทธสัตถังวินโยหิปันธิตะชะเนหิวิชัญญรูปังโลกง กเกหิจิกะทันจุปะละพนิยังเกสันจิตสุทวิทิตังคุณกายตายนาเมหิเยวะชนะตายสุวิสุตตมปิสมุปัสตังมณสีสุทธาปาษาะทฐา,านังปุญญติกานะมะสมุดต,ตมะปุญญะภูมังทุกขาปรมุตจะณมุขะสระนังคาตานังปูชาระเหสุปรมังอภิปูชเนยอย่างนิพานสัจฉิกิริยายุปนิสสยตถังสัมมากิเลสะ มลโสธนะสิธสทธิยาจะสาธุหิอัทากุสเลหุปะเสวนียังปาเนหิจาปิสรนังคมะนียเมวะตัสมาหิตังติระตนังสรนังคตมหระรตินทีิวังคณะเนสุนมัสมานาปูเจมาจะาปิสสะังสุปสันจิตตาตถานุปาริ จาริยาสถารตาจะปุญเนะตตะ,ะสุกเตนะสุขีพระเวมุกเตชนัตสะจัสถาปิสวุวติโหตุโยเจทะธรรมวินัยมหิประมาณภูโตโลกุตระพิสมยโยนิโตสุโพชังตโสปนิสยะจะยายะอยัมปิโหตุวัตตุตเยปริจิตโตสุปสาธการโปดน้ำการสิทธิคาถาโยจักคุมาโมหัมลาปกัตุสมัง สามังวัพุทโธสุขโตวิมุตโตมรัสสะปาสาวินิโมจย,ยันโตปะเปสิเขมังชนะตนนังวิเนยังพุทธังวรันตังสิระสา,ามามิโลกัสนาทันจะวินายกันจะทันเตจสะเตชายะสิทธิโหตุสพันตรายาจะวินาสเสมนตุธรรมโมทโชโยวิยะตัสสะสัตโตทัสเสสิทัสเสเสเิโลกัสวิสุทธิมัคังนิยานิโกธรรมมัทธรสะทารี สาตาวะโหสันติกรโรสุจินโนธรรมังวรันตังสิรสะนมามิโมหะปะทาลังอุปสันตาธาหาังตันเตชะสาเตชะยะสิทธิโหตุสพันตรายาจวินาเมนตุสัทธรรมอเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะภาปุปกิเลสเชตาสันโตสยังสันตินิโยชะโกจะสวากขาตะธรรมังวิธิตังกรโรติสังฆังวรันตังสิรสะนมามิพุทธาุพุทธังสมาลีสมะศีละทิฏฐิง ตันเตจสาเตชยสิทธ,ธ,ธิโหตุสะพันตรายาจะวินาสเมนตุ๙บทสวดนโมกาอัฏฐกคาถา,านโมอราถโสดมาสมุทตะมเหสินโนนโมอ,อุตตมธรัธรมัสสวาคาตาเสวะเตนิทะนโมมหาสังคัสสปิวิสุทธสสีลติตตินโนนโมโอ,งองมาตายารัารตสะรัตนตรัตนะยัสสะสาธุกององารนโมโอมกาตีตัสสะตัสสาวัตุตยสปิ นมโมการัปรภาเวนะวิคัตชันตุปัทวานมโมการานุภาเวนะสุวติโหตุสัพทานนโมกัสสัเตชินะวิธิมหิโหมิเตชวา สิบบทสวดมหาสมัยสวดเดวเมสุตังเอกังสมยังพระควาลสเกสุวิหารติกปิลาวัตุสมิงมหาวันเนมหัตตาพิกุสังเนณสติงมันจะมัตเตหิพิโุสเตหิสเพเหวะอารันเตหิทัศหิจะโลกัตธาตุหิเทวตาเยปุเยนาสนิปิริตาหนติพระควันตังทัศนายพิโุสังคันจะอัตโคจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตทาหกเสิยยังโคพระควาลสเกสุวิหารติกปิลาวัตุสมิงมหาวันเนมหัตตาพิกุสังเนณสติงมันจะมัตเตหิพิโุสเตหิสเปหิวอรันเตหิทัศหิะจลกัต ทัศนายพิกขุสังคัญจะ ยันนุนมะมยัมปีเยนนับพะขาเตนุประสงกมยามาอุปสรรคกมิตว่าพระวโตสันติเกปัดเจกัคาถาภาเสยยมาติอัตโคตาเทวตาเสยยะทปีนัมะพะละวัปุริโสสมันชิตตังวะพังภาษาเรยยปัสาริตังวะพังสมินเชยยะเอวะเมวะสุทธะวเสสุเทเวสุนตระหิตาภระขาโตปุระโตปตุระหังสุอัตโคตาเทวตาภระขาวตังอภิวาเทตวัยกัมันตังอัทังสุเอกมันตังติตาโคเอกาเทวตาภระขาวโตสันติเกอีมังคาทังพาสีมหาสมโยปวานาสซมิงเทวกายาสมาคาตััมมหะอง ธรรมสัมมางากิตาเยวะอปราชิตสังคันติอัตโคปราเทวตาพระคัโตสันติเกอิมังคาทั้งอภาสิตตาพิกโวสมาทังสุจิตังอัตโนกจุกรมังสุสารทีวันเนตานิขะทวายิริยเนระขันติปันทิตตติอัตโคปราเทวตาพระคัโตสันติเกอิมังคาทั้งอภาสิ เชตวาคีลังเชตวาปรีคังอินตะคีลังโอหัจจะมะเมชาเตจรันติสุทธาวิมลราชจักุมันตาสุทันตาสุสูนาคาเตระโคปราเทวตาพะขะวโตสันติเกอิมังคะัทังอภาสีเยเกจิพุทธังสรนังคตาเซนเตคมิสันติอปายภูมิะหายะมนุสังเตหังเทวกายังปริปุเรสันติติ อาตะโคภะขวาภิคุอมันเตสีิยภูเยนภิกเวทัสัตสูลกัฏาตุสุเทวตาส่นิี้ปฏิตาหุนติตทธาขตังทัสนายะภิกขุสังคัญยะเยตปิเตภิกขเวใหสุงอติตรรมธานังรันโตสมาสัมพุทธาเตสัมปิภะขวันตาตังเอตบรมายวเทวตาสันิปติตาใหสุงโซยัทธปิไม่หัางอิตระเฮยะปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังรันโตสมาสัมพุทธาเตสัมปิภะขวันตาตังเอตบรมายวเทวตาสันิปติตาภวิสันติเซยัทธปิไม่หัางอิตระเฮ กัจจิกิสามีพิกาเวเทวกายะนังนามันิกิตติยศสามีพิกาเวเทวกายะนังนามันิเทศิษฐสามีพิกาเวเทวกายะนังนามันิตังสุนทัสส้าทุกขังมานสิกโรธภัสสิสามีติเอวังพันเตติโคเตปิคุปภะควาโตปจัสรสุงภะควาอตัท,ะทะโวจะ <c oughs> สิโลกะมนุก <aunque S 2> ัสสมิภูมสิตาเยสิตาคิริคภรังปะหิตตตสมาหิตาปุฏโธสีหะวสัลลีนาโลมังสาภิสังปะโนโอทธัมมนะสาสุทาวิปัสสนมนาวิลาภิยโยปัญจสัเตยตวะวะเนกะปิละวะทเวตะโตมันตะนิสุทธาวะเกสาสะเนระเ เทวกายะปิกันตะเตวิชานะทัพพิกะโวเตจัตตปะมะกรุงสุตตะวะพุทธสัสนังเตสัมปะตรหนงมนุสสานัสสนังอิเสตมตคุงสสังอสรงสตังเอกสนังมนุสสานมสงอิตมตคุงิสาสภาพุทธาหุงตนจัสสภังอภิญญายวกิตตวานจกุมาตตมันติสาสวะเกสรเตเทวยิกันตะเตวิชานิกโวเยโวหังกิตยิสสมิกิรหิอนุปโส สัตสัสสาอยากาภูมากาปิลวัฒวายที่มันโตยุติมันโตวนะวันโตยัสสินโนโมธรรมนาภิกขมงภิกขูนางสมิติงว่านังชะสาสายมวตายากานันตะวันิโนที่มันโตยุติมันโตวนะวันโตยัสสินโนโมธรรมนาภิกขมงภิกขูนางสมิติงว่านังสะตาขีราติสาสายอยานันตะวันิโนที่มันโตยุติมันโตวนะวันโตยัสสินโนโมธรรมนาภิกขมงภิกขูนางสมิติงว่านังอิเจเตโสละสสาสายอยานันตะวันิโนที่มันโตยุติมันโตวนะวันโตยัสสินโนโมธรรมนาภิกขมงภิกขูนางสมิติงว่านัง เวสสามิตาปัญจักสตายคานันตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันวันโตยศสิโนโมทัมมานาพิกมงพิคุนังสมิติงวันังกุมเพรโรราชค่ะอิโกเวปุลละสันิเวสนังพิยาโยนังสตตะสาสังยักานังปิยรุปัสติกุมเพรโรราชค่ะอิโกสุปะค่ะสมิติงวันังปุริมันจัติสังราชาทัตระโทประสัสติขันทภานังอธิปติมหาราชายศทิโสุปุตตาปิตัสสภาวุนทนนามาภะลายที่มันโตจุติมันโตวันวันโตยศสิโนโมทัมมานาพิกมงพิคุนังสมิติงวันัง ทักินันจติสังราชาวิรรหนตปัสสาสตะคะิคุมพันธนังอธิปติมหาราชาญาสิทิสุปุตตปีตสัพหะโวทนนามะมะพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนับมันโตญาสิณโมธรมมนาภิกขมุงภิกขุนางสมิติงวานังปจิมันจติสังราชาวิรุปโคปัสสาสตินาคานังอธิปติมหาราชาญาสิทิสุปุตตปีตสัพหะโวทนนามะมะพลายที่มันโตชุติมันโตวันนับม mm ันโตญาสิณโมธรมมนาภิกขมุงภิกขุนางสมิติงวานัง อุตรัจัติสังราชคือเวโรตัปปสัตติยักษานังอธิปติมหาราชายสศทิสโผลตตาปิทัสศภาโวนธนามามะพลายที่มันโตชุติมันโตวันนัมันโตยสสิโนมหามานาปิกกมุงปิขุนางสมิติงว่านางปุริมาทิสังทัตระโททกิเนนเวโรณโกปจิเมนเวิรปโคกูเวโรตระังทิสังจัตตารุเตมหาราชาสมันตาจตุโรติสาทัละมานาทั้งสุบเนกาปิละวัตเทเวเตสังมายาวิโนทัซากูวันเจนิกาสะทามายากุเตนดุเวเตนดุวิภูจะวิภูตุศาสจันโนกามาเสธโถจักินุค ราชาชนโสถโออาคุปัญจสิโคเจวติมพารุสุริยวัชสสายเตจันเยจราชาโนคันธภาสาละชุปิโมท่ามานาอภิกรรมภูมิคู่นางสมิติงว่านังอาทะคุณภาษานาคาเวสลาสัตตจกากัมพลัสตราคูปายาคาสะยติพิยมุนาทัตระทาจะอาคุนาคายะสศิโนยรโนมหานาคโสปะคัสมิติงว่านัง เยนะคราชสันสารันติทิพาธิชาปักขิวิสุทธจักขุเวหายะสาเตวนมัจัปตาจิตรสุปนัยติเทสนมังกพยันตานาคราชานมาสีสุปนโตเข้มอมากสิพุโตสนาหิวัจฉิอุปวัยยันตานาคาสุปนนาสารนามังคังสุพุทัง จิตตปจจรอธินาสโมทังอสุราสิตปตโรอัสวะเสเตทมันโตยัสสิโนกัลกันชามหาภิสรอสุราธนเวคสาเวปจิตติสุจิตติจปหารโทนมุติสสตัญจะภลิปุตตานังสัพเพเวโรจนะมกาสนัยตว่าลิงเสนังปธมุปามงสมยุทธนทันเตภิกขุนังสมิติงวัง อาโปจะเทวาปทวีจะเตโชวายโยตธาขมุกวรุณาวรุณาเทวาสุโมจายัสสะสามเตากรุณากายิกาอุเทวายาสสินุทเสตเถทัสถากายสเพนะนัตะวันนิหนดิมันโตจุติมันโตวันวันโตยาสสินุโมธรรมนาภิกขมุงคุนังสมิติงวานัง เวนดูจะเทวาสาลีจะสมาจตุเวยมาจจตุสุปนิสาเทวาจันทมาคูปรกิตานสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปรกิตาหนักตานิปุรกิตวาคูมันทวลากาวสุนังวสุโลกเซโทสกุปะฆาปรินทโทตาเตเตทัศธากายาสเปนารัตวานิโนทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยะสติโนมธรรมนาภิกรมภิกขุนังสมิติงหานัง อาถาโคสาภูเทวาชาลมกิสิกาเรีว่าอริตกาเจโรชาเจอม,มาปุพันิภาสินโวนวารุณาสะธรรมาจตุตาจะอนิชากาสุระยะรุจิระกูอาคูวคัศเวเนสินโนทัสเตทัสทากายาสเพะนนรตะวัน,นิโนที่มันโตจุติมันโตวอนัมันโตยะสสินโนมดธรรมานาภิกขมงภิกขูนานง,นงสมิติงวันนาง สมานามหาสมานามนุษย์สามนุสุตตมากิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาทักขวารโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปราคามหาปราคากูเทวายสสิโนทัสเเตทัสทะกายาสเพนะนัตวานิโนทิมันโตจุติมันโตนับมันโตยสสิโนโมทมานาภิกขมงภิกขุนังสมิติงวานัง สุการุมหารุณาอคูเวคณณสาสาอุตตะครยหาปมคหาคูเทวาวิจักขณาสัธามัตตาหารักชามิสกาจยัสสินโนธนยังอาคาปัจโนโยติสาปิวัตสติทัเตเตทัศากะยาสเปนะตะวันนิโนทิมันโตจุติมันโตวันวันโตยัสสินโนมุทธมนาปิกขมพภิกขุนางสมิติงวะนางเขมียาตุสิตายามากตกาจะยัสสินโนลมปิตกาลามเสเซธาจุตินมาจะอัศวานิมานรตินหัวอาคูทาคูปรณิมิตตาทัศเซตเตทัศธากะยาสเปนะ เศเษฐีเทวานิก迦ยาสเพนาัตะวันนิโนนามันวะเยนะอาคันจุ้งเยจันเยสัททิสาสสะภุติชาติมักีลังโคตินะมานาสวังตะเคี้ยมุขตรังนาคังเจนทังวะสิตาติตังสุปรมาปรมาตโตจัปุตตะธิมาโตสัสนังกุมารโรติโสจักโสภคัสสมิติงวะนังสุสุปรมาโลกานังมหาปรมาภิติเถริยวปปโนชุติมันโตปิสมะกโยยะสัสสิโสทัศนสิทธะอิสระกูปเจกวะสวัตตินเตสจัมมะจัตโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตตัเสเพยพิกันเตสินเตเทเวสุปรมากเกมารเสนาพิกามิปสัสสะการนัสสมันทิยังเอตาคขนาตา,า,าพันธะราเกนพันธรรมตุโบสมันตาปริวาริธรรมาวมมนจิตาโกจินังอิติตะทมหาเสนากรหาเสนาภะเปสยิปปนินาตละมาตจะสรังกตวานเพระวังยงถาปุสสะโกเมโคตนะยัตโตสวิจุกโกตถา,าสุปจุทาวติสังกุโออาัยยังวเสตาจัจจสพังอภิญญายาวะกิตวานะจักกุมารตตุอมันตะยิสัทธาสาวเกสาเสนรัติมารเสนาพิกันตาเตวิชานัทธาพิกาโว เตจาระตปามักรุงสตวาพุทธศสสะสนังวิตราเขหิปกกมุงในสังลมัิอินชยุงสเพวิชิตสังขามาพยาติตายสัสสินโมทันติสะปุเตหิสาวกเตชะเนสุตตาติสิบเอ็ดสวนมังคลสุตตังเสวนาจะพาลานางปันติตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานางอตมังคลมุตมังปฏิรูปะเทศสวาสโซจะกปุเพจักกตะปุญญาตา อัตตสัมมาปนิทิจะเตมังขลามุตเตมังพาหงสัจจันจะสิปัญจวินัยโยจะสุกิโตสุภาสิตาจะยาวาจาเอตมังขลามุตเตมังมาตาปิตุปัฏฐานังปุตตะรัสสะสังฆะโออนาคุลาจะกัมมันตาเอตมังขลามุตเตมังฐานังจะธรรมจริยาจะ จาตักานันจะสังฆ์โมอนาวัตชานิกรรม,มานิเอตมังคลมุตตมังอารติวิรติปะปามัจฉป,ปานะจาจะสัญญโมุอปมาโทจะทำเมสุเอตมังคลมุตตมังคารโวาจะนิวาโตจะสั้นตุที่จะก,กตัญญุตาการิณธรรมสวนังเอตมังคลมุตตมังขันตีจะโสวัจัตสตาสัมมานานาันจะทัศนัง กาเลนะธรรมสากัจฉาเอตัมมังคลมุตเตมังตะโปจะพระมัจเริยันจะอริยะสัจจานะทัศนังนิพพานะสัจฉิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตเตมัง อุทธัสสะโลกาธรรมเมหิจิตตังยัสสะนักกรรมปติอโศกังเวราชังเขมังเอตามังคลมุตตมังเอตาทิสะนิกตะวานัสสะพัตถะมะปราชิตาสัพพทาสวดทิ้งขัดท่นติตันเตสังมังคลมุตตมันติสิบสองบทสวดรัตนปริยังกินจีวิตตังอทวารังวาสเกสุวายังรัตนังปณีตังละโนสังฆติจะทาขเตนะอิธรรมปิพุทธะรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวติอุตโตขยังวิราคังอมตะตังปณีตังยัตถะคาสกยามุนิสมัยตนาเตนะธรรมเมนะสมัติกินจีทมปิธรรมเมรัตนังปณีต ังเอเตนะสัจเจนะสุวติโหตุยัปพุทธเสถโทปริวันนะยีสุจิงสมาธิมานันตริกัญญะมาหุสมาธินาเตนะสมโณวิชติอิธรรมปิธทเมรัตนังั่นปนีตังเอเตนะสัจเจนะสุวติโหตุเยปุคละอัฏฐสตังปัสธาจตาริเอตานิยุขานิโหติเตทะกินเอยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมาผลานิอิธรรมปิสังเคิรตนังั่นปนีตังเอเตนะสัจเจนะสุวติโหตุ เยสุบยุตตามนาสาตัเนนานิกามิโนโคตรรมัสซาสนามิเตปฏิปตามตังวิไคหัลธามุทานิพุติงพุนชมานาอิทมปิสังเคิรตันังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวุวติโหต,โตโุขีนังบุราณนังระวังนัตถิสัมภวังวิรัตจิตตายาติเกยพระสมิงเตขีนะปีชาเวรุณิชันธานิปันติทีรายทายัมปทิทีโปรยทำปิสังเคิรตันังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวุวติโหตุ สิบสามบทสวดธรรมบทสัจสัพอัตตาหเวชิตังเสยโยยาจายังอิตร,ราปรชาอัตทันตัสสะโพสัสสนิจังสัญญาตจาริโนเนวะเทโวนะคันทโพโณมารโรสะพรหมุนาชิตังอปะชิตังกเย,ยราตถารูปักสันตุโนสิบสีบส่บทสวดเกสปุตตสูภาสิตังภาสิตะมิทังเตนะภควาตาชนะตาปัสตาอารหัตตาสมาสัมพุทเทนะเอถะตุมเฮมาอนุสเวนะมาปรามะ ปรายมาอิติกิรายมาปิตกะสัมปัานีนมาตักกะเหตุมานายยะข้หนะมาอาการปาริวิตักเกนามาทิฏฐินิชานักขันติยามาระพารูปะตายมาสมโนโนครุยธาตุเมเหอัตนาวะชะเนยาาเธ,าาธาอิเมธรารมะากุสลายิเมธรรมะสวะชัยอิเมธรรมาวินยุคราหิตาอิเมธรรมะสมัตตาสมาธินาหิตายะทุกขายะสังวัตันาาติอัตตุเมเหปะมะชะเหายยาา ยะถาตุมเหตนาวะชาเนยยะถาอิเมธัมมากุสลาอิเมธัมมาอนัวชัยอิเมธัมมาวินยุปัสทาอิเมธัมมาสมักตาสมาธินาหิตายสุขายสังวัตตัเตอะตุเมเฮอุปสัมปัชชาวิหะรยาทาติ ๑าบสวดอุปเนยสูตรอุปเนยติชีวิตธรรมะปมายยงชรูปนีตัสสานสันติตานาเอตังพยังมรเนเปกมานโนปุญญานิกยีราถาสุขาวะหานิอุปเนยติชีวิตธรรมะปมายยงชรูปนีตาัสาน์นสันติตานาะ เตตังพยังมรเนเปฆมาโนโลกมิสั่งปัะเฮสันติเปโคโยทกาเยนะสังยโมวาจายาหุทเจตสาตังตัสสะเปตสาสุขายโหติยังชีวมานโนปกโรติปุญญังธรรมโมหเวรคติธรรมจาริงธรรมโมสุจินโนสุขมาวะหติเอสานิสังโซธรรมเมสุจินเนนะทุกขติงคัฉติธรรมจารี สเพสังขา <15 S 2> รนานิจติยธาปัญญายปัสสติยัานิพินทติทุเขสัมโควิสุทธิยาสเพสังขาราทุขติยธาปัญญายปัสติยัานิพินทติทุเขสัมโควิสุทธิยาสเพธมมาอนัตติยธาปัญญายปัสติอัานิพินทติทุเขสัมโควิสุทธิยาสิบหกบุวดาปนกชาดกอปันกัฐานอเมเกทุติยังอหุติกกา เอตทัญญายะเมธาวิตังคันเหยาปันกังระหุ่งเวสรนังยันติปภตานิวนานิจาอารามรุกข,ขเจตยานิมนุสาพยาตจิตาเนตังโคสรนังเขมังเนตังสรนมุตตะมังเนตังส,าาสรณะมาคัมมะสัพพทุกขะปรมุจเติโยจะพุทธันจะทำมันจะสั้งคันจสะสรนังคโตจัตตาริอริยสจานิสมะปัญญญาปัสสติทุขังทุขัสมุป,ปาทางทุกขัาสสัจจะอาติกมังอริยจะอัตชิกังทุกขุปสัมมคามินาง เอตังโคสารนังเขมังเอตังสรนมุตตังเอตังสารนามาคัมะสัพพทุข้าปะมุตจติสิบเจ็ดบทสวดพัติกรตะคาถาอติตังนาหนวาขเมยยะนัปติกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยตติตามปะีนาตังอปัตตันจอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันรับไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุบันนั้นจะโยทำบังตถาตถาวิปัสสตีสังยรังสังขปังตังวิธามนุปรุเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งทมปัจจุบันไม่งอแงไม่คลองแคลนในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นอย่างเดอมให้ปลุกโลงเถิดอาเจวะกิจจะมาตะปังโกชัญญามระราหังสวพึงทำความเพียรเสด็ในวันนี้แหละใครเราจะรู้ความตายในวันพรุ่งน้ฮินโนสังคารันเตนะมาาเซนในนามจ,จุนาเพราะว่าความปัดเพียนกับมัจุราชผู้มีศนายานั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เยังเวหยริมาตะปิงเหงารตมัตตันทีต่างต่งเวพราติกรัตโตติสันโตจิเกเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียบบุคคลผู้มีปกติอย่างนี้มีความเพียรในเกียรติค้าทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแล้ว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการชนนี้แล สิบแปดบทสวดพิธหาปัจเจเวคณะปาาัชราธรรมหมิชรังอนัตติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ปยาธิธรรมโมมิชพญาธิเงินัตติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธรรมโมมิมรณะอนัตติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สเปหิเมปิยหิมรณะเปหิตนาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพัดพรากจากของรักของจเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรรมสโภมมอิกรรมทายโทกรรมโย,ยนิกรรมพันธุกรรมปฏิสรณุเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยอย่างกังกฤษมิกลยนังวาปาปักังวาตัสทายาทภวิสาไม่เราทํากรรมบรรไดไว้เป็นุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไปเอวังอเมย์เอพินาังปเจเวคิตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเกิน สิบเก้าบุสวดเทวตาอยู่ชนะคาถาทุกขปัตตาชนิดทุกขาพยาปัตตาชนิดพยาโซกปัตตาชนิดโซกาบหุนตุสเพย์ปิปานิโนเอตาวะตาจะไม่ทำปัตังปุญญาทำปัตังสเพเทวานุโมทันตุสภัมปติสิทธิยาทานังท่านตุสัททายสีหลังระคันตุสัพัทาภาวนาเพรตาหุนตุขาชันตุเทวตาคาตาสเพย์พุทธาพระลปตตาปจีกันันจะยังพลังอรันตานันจะเตชินระคังมันทานิสัพะโส ี่สิบบุสวเทวตาปฏิทานคาถาหันรมยังปฏิทานคาถาโยภานามเสยยาเทวตาสันติวิหาสราสินีทุเปคเคเรโพธิเคเรตาหิ่งตาฮิงตาธรรมทานในนภวันตูปูจิตาโสทิงกรนเตทวิหารวันเดลเตราชมาชานวกาจะปิกโวสารมิกาธนปฏิอุปัสกาขามาจะเทสานิข้ามาจิสราสปานภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาผู้ชายเยปิจันส์ตัมภาวาสังเสทัชตาทวโวปปาติกานิยานิกังธรรมวารังปฏิจเตสเปปิทุกัสะกรนุสังไห ท้าตุจิรังสตังธโมธรรมธราจุภุคลาสังโฆโหตุสมงโควะอทายาจหิตายจาอเมระกตุสัทโมสเพปิธรรมจาริโนวุติงสัมปาปุเนยามะธรรมเอริยปะเวทิเตยี่สิบเอ็ดบทสวดสภปฏิ ฐานะคาถาหันมยังปฏิทานคาถาโยพนมเสปุญญสิธานิกตัสยานัญญานิกตานิเมเตสันจะพาคิโนห้นตุสตานันตาปะมานกาเยปิยาคุณาวันตาจะไม่หังมาตาปิตาทโยทิธาเมจาปยะทิธาวาอันเยมัชตะเวริโนสตตาติดทันติโลกัเสมิงเตปุมาจตุโยนิกา บันเจกะจตุโวการาสร้างสรันตาภาวาพะเวยาตังเยปฏิทานเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนับประชานันติเทวาเตสังนิเวทยุงมยาทินานบปุญญานางอนุโมทนาเหตุนาสเพสสตาสตาหนตุอเวราสุขชีวิโนเข้มปรททานจับปปโปลนตุเตสาาสิจตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทําในบดนี้แล่บุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วคือชนเหล่าได้เป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและมิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นแลสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางแลมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกกันในภูมิสามเกิดในกมัดสีมีขันห้าแลขันหนึ่งแลขันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เราได้ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้้ขอเททพังงหลายจึแจ้งกัต์เหล่านนั้ ระเหตุคือนมทนาบุญทั้งหลายที่พระเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอันกเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสําเร็จเกิน อนุภาพแห่งศรัทธาอธิฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอยพ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอยข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมเหล่านี้เมื่อนโมทนาแล้วโปรดเมตพรใ้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งภารีพิณาโดยมนติทสมเด็จพระญาณสังวรวัดบวานิวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งททีี่่่ผาาาานนมและะจจัดสร้งใคต ขอจงเปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปริศและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสําเร็จศักดิ์สิทธุทุกประการเธอด